สวัสดีครับก็กลับมาพบกับแอดอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดก็มีประเด็นดราม่ามาอย่างต่อเนื่องครับสำหรับที่พี่บัวขาวได้ให้สัมภาษณ์เปิดใจเกี่ยวกับกุนขแมร์ครับจนทำให้รองประธานกิตติมศักดิ์มวยกัมพูชาหรือนายเสิร์ชจันทรออกมาประกาศเลยครับว่าใครก็ตามที่สามารถเอาชนะพี่บัวขาวได้เอาบ้านเอารถไปเลยครับและล่าสุดครับในเพจบัญชาเมฆยิมของพี่บัวขาวได้โพสต์ล่าสุดครับเกี่ยวกับค่าตัวของพี่บัวขาวที่ทางกัมพูชายังคงค้างจ่ายค่าตัวอยู่เป็นจำนวนเงินถึง 2.2 ล้านบาทครับโดยทางเพจพี่บัวขาวได้โพสต์เอาไว้ว่าบัวขาวเองไม่ได้มีปัญหากับกุนขแมร์หรือประชาชนชาวกัมพูชาทั้งนั้นแต่ติดที่ปัญหานั่นก็คืออยากขอวอนให้ผู้ใหญ่ในวงการมวยของกัมพูชาเมตตาช่วยติดตามค่าตัวที่ไปต่อยที่กัมพูชาล่าสุดในรายการ World Fight Tournament ยังคงค้างค่าจ่ายอยู่จำนวน 2.2 ล้านบาทจึงขอโอกาสนี้ให้ความอนุเคราะห์ด้วยครับและพร้อมทั้งลงรูปต่างๆนะครับเกี่ยวกับการชกนะครับที่พี่บัวขาวนั้นได้เคยไปชกในรายการนี้ทำเอาคอมเมนต์นั้นสะเทือนเลยครับสะเทือนถึงฝั่งกัมพูชาเลยทีเดียวครับก็ไหนๆมีเงินจ้างนักมวยมาโค่นพี่บัวขาวแล้วนะครับรบกวนช่วยเคลียร์เรื่องค่าจ้างให้พี่บัวขาวด้วยละกันเลยนะครับเอาละครับเราลองมาฟังคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องราวนี้กันเลยครับมาเริ่มที่คอมเมนต์แรกเลยนะครับเป็นชาวพระศรีหนุครับโดยเธอได้กล่าวไว้ว่าชายผิวดำคนนี้เกือบจะเป็นบ้าและบัวขาวก็ป่วยทางจิตคอมเมนต์ถัดไปเลยนะครับมีแต่คำอวยพรให้มันเป็นบ้าไม่มีทางรักษาแล้วก็มีคอมเมนต์ของชาวไทยมาตอบกลับนะครับก่อนจะว่าเขาบ้าหาเงินมาใช้เขาก่อนไหมมาที่คอมเมนต์ถัดไปนะครับนักมวยโปรดถ่อมตัวสักนิดเพื่อกุนขแมร์จะได้ลองศิลปะการต่อสู้กับนายสักครั้งเงื่อนไขต้องการลงแข่งใน arena ของกัมพูชาหรือ arena ของประเทศไทยระหว่างกุนขแมร์กับมวยไทยใครคือเบอร์หนึ่งของอาเซียนกัมพูชายินดีต้อนรับบัญชาเมฆยิมคอมเมนต์ถัดไปเลยนะครับเงินไม่มีจ่ายอยากจะต่อยแถมบัวขาวก็อายุ40กว่าแล้วตอนสดๆไปมุดอยู่ที่ไหนกันมาเขมรอ๋อลืมไปตอนนั้นกำลังเพิ่งหัดมวยไทยพอนานไปก็เคมเองซะเลยคอมเมนต์ถัดไปครับเป็นการทวงหนี้ที่สถานโลกมากฮ่าฮ่าฮ่าถัดไปเป็นของชาวกัมพูชาครับคุณไม่จำเป็นต้องแข่งขันกับทุกคนเพื่อพิสูจน์คุณค่าของคุณคุณเป็นใครอยู่ระดับไหนเก่งแค่ไหนคุณก็รู้ด้วยตัวคุณเองในบางกรณีก็ไม่มีประโยชน์สำหรับคู่แข่งที่จะตอบโต้เม้นถัดไปเป็นหญิงสาวชาวกัมพูชาครับกัมพูชาไม่ขาดคนเก่งถึงไม่มีคุณคนกัมพูชาก็ไม่สนคนกัมพูชาโชคดีที่ไม่ใช่คนอย่างคุณและอย่าทะลึ่งไปดูถูกคนกัมพูชาเขามาที่เม้นถัดไปนะครับมีความสุขและดูเหมือนว่าจะทำให้ชาวกัมพูชาเกลียดชังไปทั่วประเทศเราไม่ให้ค่าคนอย่างคุณเม้นถัดไปครับบัวขาวเป็นทาสชาวไทยถัดไปเป็นของชาวพนมเปญครับแบบอย่างที่นิสัยไม่ดี กีฬานำมาสู่ซึ่งความสันติภาพ ความสามัคคี และสุขภาพที่โลกควรทำและส่งเสริม ซีเกมที่กัมพูชาจัดมีสิทธิ์จะเป็นกุนขแมร์อย่างแน่นอน เพราะมันเป็นศิลปะประจำชาติของพวกเรา แต่คุณบัวขาวมีมารยาทที่ไม่ดีและการเลือกปฏิบัติที่ไม่เหมาะสม ผมไม่รู้ว่ามีคนไทยอีกกี่คนที่เอาอย่างคุณ เราเคยติดตามคุณเพราะเรารักกีฬา แต่เราเริ่มเกลียดคุณที่คุณหยิ่งยโสและเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีของการเลือกปฏิบัติทางกีฬา คอมเมนต์ถัดไปนะครับ ไม่ใช่กุนขแมร์ละกุมขมับไปก่อนงานนี้ เมนต์ถัดไปครับ นอกจากเคลมแล้วยังติดหนี้อีก ถัดไปเป็นคอมเมนต์ของฝั่งทางกัมพูชาครับ คุณรู้จักบัวขาวบัญชาเมฆไหม เขาเป็นเพียงแค่นักแสดงคนหนึ่งเท่านั้น การแข่งขันของเขา เขามักจะหลอกและละเมิดกติกาอยู่เสมอ ถ้าเขาเก่งจริง ความเก่งของเขาก็สู้นักมวยอันดับ 3 ของเราไม่ได้ คอมเมนต์ถัดไปครับ ไม่เคยคิดว่าบัวขาวเป็นคนกัมพูชา ถัดไปเป็นคอมเมนต์ของชาวพนมเปญครับ บัวขาวเองก็ไม่ได้มีปัญหากับชาวกัมพูชา แต่ปัญหาก็คือผมขอฝากเอาไว้ถึงบรรดาเซียนใหญ่ในวงการมวยกัมพูชา โปรดจับตาดูค่าชกตัวที่กัมพูชาเวิลด์ไฟท์ครั้งที่แล้ว ที่ยังต้องจ่ายอยู่ถึง 2.2 ล้านบาท จึงขอโอกาสนี้แสดงความนับถือ คอมเมนต์ถัดไปครับ พยายามจะยกขาชาวไทย กลัวชาวไทยจะเตะออกนอกประเทศเพราะเป็นชาวกุย ถึงจะไม่พูดความจริงก็คือความจริง ชาวกัมพูชาเขาก็ยังคงฝังใจนะครับว่าพี่บัวขาวนั้นยังเป็นคนเชื้อชาติของเขาอยู่ เมนต์ถัดไปครับ ขอบคุณบัวขาว ชาวกัมพูชาขอบคุณมาก ที่ทำให้กุนขแมร์ก้าวไปสู่ระดับโลกตามที่ต้องการ คอมเมนต์ถัดไปเลยนะครับ ประเทศไทยถือเป็นราชาแห่งมวย และกัมพูชาก็ยังไม่เก่งมาก แต่คนกัมพูชาไม่เคยกลัวประเทศไทย เขมรเป็นปรมาจารย์ที่แท้จริงของศิลปะการต่อสู้ ถัดไปเป็นของชาวไทยบ้างนะครับ รองประธานมวยว่าไงครับ บอกว่าจะให้คนมาล้มบัวขาว จ่ายเงินที่ค้างมาก่อนดีไหมครับ ถัดไปเป็นของชาวกัมพูชาครับ เจ้าหน้าที่จากสหพันธ์รัฐกัมพูชามีแนวโน้มจะถูกกรรโชก แต่ถ้าเป็นเรื่องจริง การกระทำของบัวขาวก็ถูกจริงๆ เม้นถัดไปครับ ก่อนหน้านี้ดูเหมือนคุณจะไม่ค่อยพูดนะบัวขาว คอมเมนต์ถัดไปครับ คุณต้องจำไว้ว่าขโมยก็ยังเป็นขโมย หากคุณลืมชาติกำเนิดของตัวเอง แล้วลูกหลานคุณจะอยู่ยังไง ถัดไปเป็นคอมเมนต์ของชาวพระตะบองครับ เราเป็นนักมวยไม่ต้องออกหน้าออกตา ผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะจัดการกันเอง เป็นเรื่องนิดหน่อย ทำไมต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่ได้ ขอบคุณจากกัมพูชา เมนต์ถัดไปนะครับ กัมพูชาฉันไม่ต้อนรับคุณ มาที่ความคิดเห็นถัดไปครับ เขาคือนักมวยไทยที่มีชื่อเสียง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเรียนรู้มา มันมาจากเขมร ถัดไปนะครับ คุณต้องใช้ยาโดปเท่านั้น คุณถึงจะเอาชนะ ถ้าคุณไม่ใช้ คุณก็ไม่ชนะ คอมเมนต์ถัดไปครับ บัวขาว คนอย่างคุณต้องการแค่เงิน มาที่คอมเมนต์ถัดไปครับ อย่าดูถูกเรา มันไม่ให้เกียรติเราเลย บัวขาว เมนต์ถัดไปครับ นี่เหรอนักมวยระดับโลก ผมเกลียดเขา ทำไมต้องไปเสียเงินเป็นล้านเพื่อจ้างบัวขาวมาด้วย อย่ากลัวบัวขาวให้มากเกินไปนัก มาที่คอมเมนต์ถัดไปครับ มวยไทยคล้ายกับปองกาตอ หลังจากที่ชาวโลกได้ศึกษาอย่างรอบคอบแล้ว ไม่ว่าชาวไทยจะตะโกนดังแค่ไหน ชาวต่างชาติก็ยังเริ่มรู้ว่าคนไทยมาจากขอมเขมรโบราณ ถัดไปนะครับ ฉันต้องการจะต่อสู้กับคุณ คุณบัวขาว ถัดไปเป็นคอมเมนต์ของชาวกัมพูชานะครับ ที่เข้าข้างพี่บัวขาวนะครับ ขอยกย่องบัวขาวผู้ที่ทำให้ชายร่างใหญ่ในกัมพูชาบางคนคิดเกี่ยวกับการชกมวย และบัวขาวคือนักชกที่ยิ่งใหญ่จริงๆ คอมเมนต์ถัดไปนะครับ จากที่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ จนตอนนี้ฉันกลายเป็นเกลียดบัวขาวไปเลย เมนต์ถัดไปนะครับ ยังกล้ามาเขมรอีก ฉันรู้แต่นายพูดถูก นายกุย เมนต์ถัดไปนะครับ พวกเราเคยชอบบัวขาว แต่ตอนนี้พวกเรารังเกียจ คอมเมนต์ถัดไปครับ ฉันไม่แปลกใจเท่าไหร่ที่บัวขาวมาชกในประเทศฉัน แล้วมีปัญหาเรื่องนี้ ศิลปะการต่อสู้ของเขมรไม่ดี ที่เห็นในกัมพูชาก็แค่นักแสดงเพื่อเงินเท่านั้น คอมเมนต์ถัดไปครับ ไม่ว่าคุณบัวขาวจะเรียกร้องเรื่องสัญชาติแค่ไหน กัมพูชาไม่เคยแบ่งแยกเชื้อชาติ แต่กัมพูชาก็ไม่จำเป็นต้องให้กลุ่มชาติพันธุ์ชาวกุยเป็นราชาแห่งมวย เพื่อเป็นตัวแทนของกัมพูชา คอมเมนต์ถัดไปนะครับ อย่ามาเหยียบย่ำในดินแดนสุวรรณภูมิของเรา เมนต์ถัดไปนะครับ เราอาจเลิกติดตามคุณบัวขาว คอมเมนต์ถัดไปเลยนะครับ คนเขมรอย่าสร้างภาพลักษณ์ที่ไม่ดีหรืออิจฉาเขาเลย คุณก็รู้ว่าเรื่องนี้บัวขาวเขาไม่ได้เป็นฝ่ายผิด แต่เป็นทางสหพันธ์มวยของเรามากกว่า คอมเมนต์ถัดไปเลยครับ คุณคือใคร คนกัมพูชาบอกฉันได้ไหมว่าเขาคือใคร เขาคือใคร ออกแนวประชดประชันพี่บัวขาวนะครับ เมนต์ถัดไปครับ ฉันรักชาวกุยคนนี้ คอมเมนต์ถัดไปครับ ถึงคุณจะบอกว่าคุณเป็นคนเขมร เราก็จำคุณไม่ได้ เพราะคนของเรามีความกตัญญูและไม่ชอบคุณ ความคิดเห็นถัดไปครับ ก่อนที่บัวขาวจะดังเคยบอกไว้ว่าจะไม่แข่งไทยกับเขมร เพราะมีสายเลือดร่วมกัน ซึ่งมาจากเขมรโสริน แต่จนถึงตอนนี้เพียงต้องการปกป้องศิลปะการต่อสู้ที่ลอกเลียนแบบมาจากชาวเขมร เขาถึงกับลืมชาติกำเนิดที่เขาเคยเป็นมา คอมเมนต์ถัดไปครับ คุณกล้าพูดแต่แค่เรื่องเงิน จริงไหมบัวขาว คอมเมนต์ถัดไปนะครับ ชาวกุยต้องการกำจัดต้นกำเนิดของตนเองให้สิ้นซาก แล้วไปเป็นทาสเพื่อปกป้องประเทศไทยและสละชีวิตเพื่อชาติ เมนต์ถัดไปนะครับ มันมาจากปากของคุณที่คุณพูดโดยไม่คิด คุณดูหมิ่นศิลปะการป้องกันตัวของเขมรเมื่อวานนี้ คุณค่าของคุณก็ลดลง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ส่วนหนึ่งหลังจากที่พี่บัวขาวนั้นได้โพสต์ทวงเงินที่เคยไปต่อยที่กัมพูชานะครับ เป็นจำนวนเยอะทีเดียวครับ 2.2 ล้านบาท ซึ่งคอมเมนต์ส่วนใหญ่ของชาวเขมรนะครับไม่พูดถึงเรื่องนี้เลยครับ ออกแนวพูดถึงเรื่องสัญชาติพี่บัวขาว แล้วก็มีความโกรธนิดๆครับที่พี่บัวขาวนั้นได้ให้สัมภาษณ์ไปเมื่อวานเกี่ยวกับกรณีกุนขแมร์และไม่รู้นะครับว่าในอนาคตข้างหน้านั้นจะเป็นไปได้ไหมที่จะมีไฟท์มวยไทยต่อสู้กับมวยกุนขแมร์ส่วนตัวแอดแล้วก็ถ้าเป็นไปได้อยากเห็นสักครั้งหนึ่งครับไหนๆก็มีประเด็นเรื่องนี้กันมาแล้ว ฝากกดกระดิ่งกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดนะครับแล้วเรามาติดตามรับชมกันอีกครั้งครับว่าจะมีประเด็นอะไรร้อนแรงเดือดๆของพี่บัวขาวแล้วก็มวยไทยและกุนขแมร์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ